กดติดตามแล้ว กรุณากดกระดิ่ง มิฉะนั้นคุณจะพลาดบางคลิป หลังจากที่มีภาพหลุดในระหว่างการขนส่งและการถ่ายทำโฆษณาในเมืองไทย ในที่สุด โตโยต้าก็เดินหน้าบุกตลาดรถตู้อเนกประสงค์ต่อเนื่อง ด้วยการเตรียมเปิดตัวรถตู้หรูที่ใช้พื้นฐานเดียวกับ Granvia ภายใต้ชื่อใหม่ว่า Majesty ในวันที่ 16 สิงหาคมนี้ที่งาน Big Motor Sale 2019 ส่วนขุมพลังที่ใช้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบแปรผัน รหัส 1GD FTV ความจุ 2.8 ลิตร ให้กำลังสูงสุด 177 แรงม้าที่ 3,400 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 450 นิวตันเมตร ที่ 1,600 ถึง 2,400 รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด และคาดว่าจะมาพร้อมระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense การทำตลาด All New Majesty เป็นที่ชัดเจนว่า Toyota ต้องการเข้ามาชิงส่วนแบ่งตลาดรถตู้หรูจากคู่แข่งสำคัญในตลาด อย่าง Hyundai H1 และ Kia Grand Carnival ฉะนั้นในเรื่องของสเปคที่จะทำตลาดก็คงจะไม่แตกต่างกันมากนัก ส่วนจะทำตลาดรุ่นย่อยเพิ่มเพื่อขยายตลาดหรือไม่นั้น ต้องรอชมกันต่อไป พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ